ส่วนข่าวตลาดข่าวเขาบอกว่าเนี่ยไม่มีข่าวงูเหมือนกินปูไม่มีน้ำจิ้ม
ไอ้
นี่มาแล้วนะข่าวงูนะครับงูตัวใหญ่มากงูจงอางเนี่ยต้องให้ทหารเนี่ยไปจับนะเอาดูนะครับที่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชชาวบ้านเนี่ยแทบช็อกเลยเนื่องจากว่าไปเจองูจงอางบ้องล่าเนี่ยครับตัวใหญ่นี่นะครับใหญ่มากเลยอยู่ในบ้านนี่นะครับเนี่ยคนธรรมดาจับไม่ได้ต้องพึ่งพี่หารครับต้องให้พี่ทหารเนี่ยนะฮะจากทหารพลรบพิเศษเนี่ยไปช่วยจับงูดูสิตัวมันใหญ่มากเมื่อตอนบ่ายเศษๆเนี่ยทหารเนี่ยไปไม่ธรรมดาเนี่ยพันตรีสมศักดิ์กลับวิลานี่เป็นผู้บังคับบัญชาค่ายฝึกรบพิเศษสิชลเลยได้รับการขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านในหมู่ที่2ตำบลสิชลอยู่ที่นครศรีธรรมราชบอกว่ามีจงอางขนาดใหญ่เข้ามาที่บ้านมาช่วยหนูหน่อยว่าอย่างนั้นอ้าวไปเลยเนี่ยส่งเขาบอกว่าในกำลังของทหารนี่ไปเลยนะครับเนี่ยฮะไปจับเจ้าของบ้านชื่อว่านางจรุนศรีถาวรแก้วนะครับก็ไปเจองูจงอางเนี่ยเลื้อยไปอยู่ในโรงเก็บของนะฮะแต่พี่หานเข้าไปไม่สนใจนี่นะฮะพี่หานดูนะขวาคอออกมาได้ อุ้ยนะ บ้องล่าบ้องล่าเนี่ยตัวใหญ่ยาวนี่นะฮะเนี่ยเกือบ5 เมตรนะเอามาวัดเนี่ยเกือบ5 เมตรเลยนะครับเขาบอกว่าเป็นบ้องล่าตัวผู้เนี่ยกำลังโตเต็มวัยเลยนะครับสุดท้ายก็เจอพี่หาเนี่ยโอ้โหดูยาวจริงยาวจริงใหญ่จริงนะครับก็เอาไปปล่อยฮะปล่อยที่ไหนฮะปล่อยที่ค่ายฝึกรบพิเศษไม่ฮะไม่ได้ไปปล่อยในค่ายนี่ก็เสร็จสินะครับไปปล่อยในพื้นที่ป่าห่างไกลชุมชนกันต่อไป
ค่ะ
เนี่ยตัวใหญ่ฮะ
ไม่กล้ามองเลย
บ้องล่า